สวัสดีครับ ฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 19 PersitaTangerang พ่าย PersijaJakarta 0-2 เปอร์ซิกเคดิรีชนะบาหลียูไนเต็ด 3-2 MalutUnited พ่าย BhayangkaraPresisi 1-2 PersisSolo พ่าย PersibBandung 0-1 มาดูรายูไนเต็ดเสมอเปอร์ซาตูอัน SepakBola บีอัก 0-0 BorneoSamarinda ชนะ PSIM ยอกจาการ์ตา 2-1 เปอร์เซบายาสุราบายาเสมอเดวายูไนเต็ด 1-1 AremaFC ชนะ PersiJaap เจปาร่า 1-0 PSM มาคาซาเสมอ SemenPadang FC 0-0 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกนัดที่ 19 จ่าฝูงเป็นของ PersibBandung มี 44 คะแนน ที่ 2 เป็น BorneoSamarinda มี 43 คะแนน ที่ 3 เป็น PersijaJakarta มี 41 คะแนน ที่ 4 เป็น MalutUnited มี 37 คะแนน เปอร์เซบายาสุราบายาที่ 5 PersitaTangerang ที่ 6 PSIM ยอกจาการ์ตาที่ 7 บาหลียูไนเต็ดที่ 8 ดาวซัลโวฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกนัดที่ 19 แม็กซ์วิลซูซาเดลิมา PersijaJakarta 12 ประตู ดาวเบโตลูอันเบโล AremaFC 10 ประตู มาริอาโนเปราตา BorneoSamarinda 10 ประตู ดาบิดดาซิลวา MalutUnited 9 ประตู ชิโรอเวส MalutUnited 8 ประตู อเล็กซ์มาตินส์ เดวายูไนเต็ด 8 ประตู วิลเลียมบารอสเปเรรา PersibBandung 7 ประตู บรูโนโมเรราโซอาเรส เปอร์เซบายาสุราบายา 7 ประตู ฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 20 วันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์บ่าย 3:30 PSIM ยอกจาการ์ตาพบ PersisSolo ทุ่มตรง PersibBandung พบ MalutUnited วันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์บ่าย 3:30 BhayangkaraPresisi พบ BorneoSamarinda เปอร์ซิกเคดิรีพบเดวายูไนเต็ด ทุ่มตรง PersiJaap เจปาราพบมาดูรายูไนเต็ด บาหลียูไนเต็ดพบเปอร์เซบายาสุราบายา วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์บ่าย 3:30 SemenPadang FC พบ PersitaTangerang เปอร์ซาตูอัน SepakBola บีอักพบ PSM มาคาซา ทุ่มตรง PersijaJakarta พบ AremaFC ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ